พระคาถาป้องกันคนชั่ว ป้องกันคนไม่ดีนะครับ ก็สวดไว้ขอให้แคล้วคลาดจากคนไม่ดีนะครับ แต่ถ้าคนไม่ดียังทำไม่ดีกับเราอีกเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะแพ้วิบากกรรม หรือกรรมไม่ดีที่ภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกว่ากรรมชั่วที่เขาทำกับเราเองนะครับ ก็มาถึงเนี่ยให้ตั้งจิตระลึกถึงพระรัตนตรัยก่อนนะ จากนั้นเนี่ยก็ให้ตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วก็สวด พุทธังรักษาธัมมังรักษา สังฆังรักษา นะครับ ขอให้ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยคุ้มครองตัวเรา นะครับ ตลอด ชีวิตนะครับตราบสู่พระนิพพานนะครับ และเราเนี่ยก็พยายามที่จะทำดีกับคนอื่นๆด้วยนะครับ พยายามช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่จะทำได้นะครับ เจอใครไม่ถูกใจหรืออะไรยังไงเนี่ยก็พยายามหลีกหนีไว้ก่อนนะครับ พยายามอย่าไปสู้รบปรบมือกับเขามากนะครับ พยายามที่จะเฟดตัวออกมาก่อน ถอยห่างออกมาก่อน นะครับ ก็ บางสถานการณ์เนี่ยถ้าเจอคนไม่ดีจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องตอบโต้ตามสมควรไปบ้างนะครับ แต่ว่าพยายามอย่ารุนแรงกว่าเหตุ อย่าเอาคอนเทนต์อย่างเดียวนะฮะแบบยุคนี้บางคนเขาเรียกว่าตัวแรงนะตอบตามคอนเทนต์มากเกินไปหน่อยก็ไม่โอเคนะครับ เอาแบบพอดีพอดีนะครับ บางทีเนี่ยเราเจอคนไม่ดีเราก็ต้องตอบโต้แบบตามสมควรบ้าง แต่ว่าอย่าให้มันแบบโอเวอร์จนกระแสแบบ ตีกลับนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เราอยู่ในสังคมเนี่ยแน่นอนว่ามันก็อยู่รวมกันเนาะทั้งคนดี คนไม่ดี คนเอาเปรียบ คนอิจฉา คน ช่วยเหลือนะครับ ยังไงเนี่ยก็สวดกันภัยตัวเองไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับ